มาติดอ่ะ
โอไมครอนติดเม็ดเขียวอ่ะ
Kahlii มันตึงติดเม็ดเขียวตลอดนะ ของมันแห้งอ่ะ
7 ปีแล้ว
รับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอ็นดูอ่ะ
เอ้า
มันไม่แจมแต่ก็คือ บทน่ารักจริง
ลงมาดี
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
อืมสูญเสียเกาะหลายรอบแล้วอีน้อง ทิวเซียนมันมีเกาะกี่รอบวะปานฮู้ก็
รอบเดียวในกะแต่ว่ามันมีคูลดาวน์ไง
หมายถึง
เขาหายแล้ว
หมายถึงถ้ามันหาย
น้ำไงตั้ง
มันมีจำนวนของมันบ่ใจกะ
เออมันตกมาคืนอันนี้มันต้องมาโดนเมื่อเช้า
ถ้าโดนตีรอบหนึ่งก็หายไปเลย
เออ
หายไปรอบหนึ่งแล้วเกาะคูลดาวน์เกาะขึ้นมาใหม่แฮม
อ๋อ
อ่อน ไอดินมาออก
หายไปเห็นมะ
ไงวะอธิบายถูกก่องงก่อ
มันมี
ตอนนี้เกาะมันขึ้นมาแล้วมันกี่วิขึ้นวะ
จำนวนอยู่นี่
ขึ้นเร็วจังวะ
ก็ว่าขึ้น
เอามังกรหลอนปะ มันเข้าเยอะเนอะ
ฟอเรนมาฟอเรนมา ถอยก็เนอร์ถอยก็เนอร์โดนปิดเยอะนะ โดนปิดเยอะนะฟอเรนนะ
อ่ะ
ฟอเรนไปบนละ
ปุ่นฟอเรนไปบนปุ่น
ระวังอีน้อง
ไอ้มันต้องงานเตอเนอะ
ระวังอีน้องคริสเตียน
มันมีนั่นอยู่ โอ้ย้อนจะตาย โอ้โห
ป้อมในเลยก่อน
ตกระเบย
ป้อมในคือในสุดกะ
ดีนะวันนี้เขาไปเอายางมากัน
เออแม่นแม่นป้อมกลางให้เลยอ่ะ
ถอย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 โอ้ยสวยเพื่อน
มันได้กางานมานะไอ้กาปุ่งนี้
เป็นกระโดดสองจังหวะได้เจอกันว่า
เออเท่เท่
มันนะมามีถอย
อะไรอีกนะ
นั่นได้นี่
แฟนตาติก
ตายเฉย
คินเนอร์วอลอ่ะที่ล่าสุดเนี่ย
ถอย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 มานะมามี
ปาแม่ชอบเล่นบท
ไปไปขึ้นบนไว้
เขาไม่ได้แบบยิ้มเป็นแบบ ไม่ได้แบบ
อ่วมตะกี้นั่งแต่นอนขอดอ่วมเลย
หน้าแบบคนหน้าสวก
ไปว่ากันไม่ลงแล้วนะ
แม่เออ
เห็นว่าวันนี้ให้ตกแต่ไม่ริม ไม่มีมาแต่ไป
พอนั่งสองเลย แล้วพอยิ้มล่ะ
ไม่รู้
พอยิ้มแค่นั้นแหละ ใจดี ดีไหม ถ้าเราไม่เคยดุเธอเลยนะ
ป้อมกลางเว้ยแตกเว้ย
อืมคริสเตียนนะกะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มันอัน คริสเตียนมันอยู่ในภูมิไม้
โอ้โหบัดตายว่ะ
วะ
นั่งงัดบัดไปว่ะ
มันล้างแน่เลยเนี่ยเอาป้อมป้าป้อมเสร็จเอาได้หน่อย
เอากูกะมึงอย่าเอากูกะอีคริสเตียน
เอ๊ะปั๊บแดงอยู่เอ้ยปั๊บแดงอยู่เอาปั๊บแดงก่อน
มันคนละชั้นกัน
เปิดได้เลยเปิดได้เลยเดี๋ยวตัวบิ๊กเอานั้นไปก่อน เนี่ยน่าจะได้อยู่ ดาเมจน่าจะมีอยู่มั้ง เอาหอ
ไปเลอะ
ดาเมจอันน้อยนี่ วันแล้วเหรอ8,000
เฮ้ยมันเห็นแล้วว่ะ
มันยิงไปขี้แล้วนะเนี่ย ยังแหงได้แต่เองว่ะ
ขอบคุณมากย้อย ป้อมแข็งป้อมแข็ง
โอ้กำลังไป
ติดหน้าต้องติดเทลไม่เขียวให้ได้
ไม่ได้ก็
ฉันจะเล่นแต่เทล เทลสวนกับอารามพออย่างเพื่อนไงก้อย เฮ้ย กูเลนนี่
ยี่เข้าแถวในป้อม
กูเลนนี่อย่างไรเนี่ย
ตายแกยังอี
ทุเรียนบอกเอออร่อยอ่ะ
หืมหืมหืม
อย่างไร เซียนนี่ มึงเซียนเหรอ ยิงต่อไปเลยลูกพี่ ยิงต่อไปเลยลูกพี่
แม่งยังพูดมานี่
ฟอเรนฟอเรน
ได้ไปแล้ว
อยู่ในพุ่มไม้ฮันกะ
อ่า
เฮ้ย
ทิกเกอร์หนี ก็มีก้อมาใจกลัวอย่าง มอรถฝังเนาะ
อ่า เอ๊อีตัวนี้ขัดขวางการเดินทางกูง่ายนะ โอ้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 เฮ้ยโอ้เฮ้ย
โอ้ย
สมุนเล่นกันเว้ยพอเล่นมาถึงตีแล้ว
เหมือนจะขังได้นะ
เฮ้ยได้อีกเดียว
ขังได้จ้ะ
สวยเพื่อน เออออกมา ออกมานี่คนยิงนัดนึง
นี่มานาหมดบ่ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยมาถอยมาถอยมา
Ultimate.
เออไปบัดตัน
อุ้ยพอเล่นกับตายนะเว้ย
มีไหน
มีฝั่งขวาไหมแต่มันน่าจะปิกแล้ว
อืม
โอ้บัดได้บัดตันถึงบ้านละ
ขังอีก อีเที่ยวอย่าตาย
อุ้ยขึ้นหลอด
ยิงตัวได้ดิอย่ามันยึกยักยึกยักอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยตัวเร็วใจเย็น
นี่ตัวเป็นลาดเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ แม่นนะ
อสูรนัดเดียวเลยตะกี้หันๆเลยนะ
อุตส่าห์ชงไว้อือหือ
ๆแตกบึ้ง
คนกินนี่เป็นเบาหวานแล้วตะกี้
เออ
หวานเจี๊ยบ
พอเล่นมาวาพัน
ว่าปุ่มไก่นะ
เออว่าผมมาโดนอันติรัวๆกะ
เนี่ยสุขเขาอย่างไรฮะฮะ
ไปไหนกันเนี่ย
ตายดอก
อืม อย่าคิดว่ากาลีบะแหง
ตัวเดียวให้นี่ตัวกลับไปรูปๆตะกี้
เออ
ยิงมันดิยิงมันยิงมันยิงมัน
An enemy has been defeated.
จะไปแกล้งมันยะอ่าน
จับเพื่อนเราแล้วเราไม่เว้นหรอก
<laughs> จะไปแกล้งเพื่อนเขาอย่างนั้น
แค่แบบทีมตัวเก่าอะ
โอ้แข็งแข็งแข็ง
อะไรเจ๊ะ
งานผิดแหล่ไปได้เนอะ
An ally has been defeated. Onslaught. Shut down.
อ้า ตายนะกู ความหิวตุเลนเป็นเหตุ หิวมัน
อุ้ยจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
และ ประเด็นคือป้อมมันตีด้วยนะโอ้ยแค่ไปปืนตูบอย่างเดียว
อุ้ยป้อมไว้ก่อนจะได้เขาก็ชนะอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
Shut down.
มันกำลังได้ฆ่ากะหลี เขียดแค้นขนาด ฝังดินฝังดินฝังดิน
บ่มีฟังฟังไปแล้ว
งัดงัดงัดหนี
เอ้ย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 ยังรอดอยู่มารอด
Ally has been defeated.
จะรอดได้ใด เป็นอย่างคลิปใหญ่เข้ามาละ
ดากมันลีอ่ะ กลับนะปะ
เออ
An enemy has been defeated.
ฟิวเซียน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กินค่าเขา
อ้าวได้หมดละ
ปาดเจี๊ยบ
ยังกันเด้อ